ภาษาจีนในไต้หวัน สี่สิบ วลีเด็ด ไปไหนยังไงก็รอดตอนที่สอง โดนไล่ออก 炒鱿鱼炒鱿鱼炒鱿鱼 อย่าพูดถึงเลย 别提了别提了别提了 อย่าคิดจะหลอกฉัน 别想骗我别想骗我别想骗我 อย่าเอาไปใส่ใจเลย 别放在心上别放在心上别放在心上 ฉันแค่ล้อเล่น 我只是开玩笑的我只是开玩笑的我就是开玩笑的 อย่าสนใจเขา 别管他别管他别管他 เลิกเสแสร้งได้แล้ว 别装了别装了别装了 อย่าด่วนดีใจไป 别高兴得太早别高兴得太早别高兴得太早 เอะอะก็ร้องไห้ 动不动就哭动不动就哭动不动就哭 เราเข้ากันไม่ได้我们合不来我们合不来我们合不来 กินแกลบหรือว่าไม่มีอะไรจะกินนะคะ喝西北风喝西北风喝西北风 ทำเกินไปแล้ว太过分了太过分了太过分了 ทำตัวเป็นเด็ก孩子气孩子气孩子气 เด็ดขาดหน่อย干脆一点干脆一点干脆一点 ใช้เส้นสาย开后门开后门开后门 น่าขยะแขยง很恶心很恶心很恶心 รีบไปรีบกลับ快去快回快去快回快去快回 ทำไมเป็นอย่างนี้怎么会这样怎么会这样怎么会这样 เขาว่าไงเหรอ他怎么说他怎么说他怎么说 อย่าได้คิด想都别想想都别想想都别想 ฝันไปเถอะ想得美想得美想得美。
ฉันรับประกัน我保证我保证我保证ฉันสาบาน我发誓我发誓我发誓ได้ยินแล้ว听到了听到了听到了ฉันกำลังยุ่งอยู่我正在忙我正在忙我正在忙ฉันรู้อยู่แล้วแหละ我就知道我就知道我就知道เธอรู้ทันอีกละ又被你知道又被你知道又被你知道ฉันพยายามแล้ว我尽力了我尽力了我尽力了เธอรู้ได้ไง你怎么知道你怎么知道你怎么知道โอ้แม่เจ้า我的妈呀我的妈呀我的妈呀ฉันเลี้ยงเอง我请客我请客我请客ฉันไม่สนิทกับเขา我跟他不熟我跟他不熟我跟他不熟ลดให้หน่อยสิ打个折吧打个折吧打个折吧คบค้าสมาคม打交道打交道打交道เลียแข้งเลียขา拍马屁拍马屁拍马屁ตามนี้แล้วกัน就这样吧就这样吧就这样吧ไม่คุ้มค่า不划算不划算不划算รู้แต่เรื่องกิน就知道吃就知道吃就知道吃口是心非口是心非口是心非กลัวแล้วล่ะสิ怕了吧怕了吧怕了吧。